สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่ม สามสิบ ล้านเครียดวูบเข้าโรงพยาบาลครับเตรียมเรียกทนายเขียนพินัยกรรมยกมรดกให้ลูกนะครับ ความคืบหน้ากรณีสามีภรรยาชาวอุดรธานีนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เงินมา สามสิบ ล้านนะครับ แต่ต่อมาฝ่ายภรรยาหอบลูกขึ้นศาลครับฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายอ้างว่าถูกทอดทิ้งไม่ดูแล จนฝ่ายชายเครียดถึงขนาดช็อกวูบเข้าโรงพยาบาล ฝ่ายภรรยาก็ป่วยเพราะอดหลับอดนอนครับ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านในตำบลหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อพบกับนายยงยุทธแก้วสวนจิกครับ หนุ่มถูกหวย สามสิบ ล้าน ซึ่งวันนี้ดูซูบและ หน้าตาซีดเซียวครับ พักผ่อน เงียบๆในบ้านพักของพี่สาวนายยงยุทธกล่าวว่าเรื่องที่ภรรยาบอกว่าไม่มาดูภรรยาและลูกนั้น เป็นเรื่องจริงเพราะตนเคยไปแล้วแต่ มีปัญหากับญาติภรรยาทำให้ตนเองต้องกลับมาอยู่บ้าน ความตั้งใจก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นต้องการสร้างบ้านเสร็จก็จะมา จะรับมาอยู่ด้วยนะครับทั้งลูกและภรรยา แต่พอเกิดปัญหาเมียไปฟ้องศาลทำให้คิดไม่ตก เป็นปัญหาครอบครัวที่เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ในเมื่อเป็นแบบนี้ถามว่าจะให้ตนไปคืนดีกับภรรยาไหม ตอนนี้บอกได้เลยว่ายากที่จะเยียวยาหรือไปคืนดีด้วยแต่สำหรับลูกจะส่งเสียให้ทุกๆเดือนวางแผนไว้แล้ว เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หรือจำเป็นก็จะให้มากกว่านั้น นายยงยุทธกล่าวต่ออีกว่าตอนนี้ตนเครียดมากเพราะถูกสังคมโจมตีว่ามีเงินแล้วทิ้งลูกเมีย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่และหลังจากเป็นข่าวยอมรับว่าเครียด โดย หลังจาก ไปปรึกษาทนายความก็ยิ่งเครียดหนักจนมีอาการวูบ เวียนศีรษะหน้ามืดญาติพาส่งโรงพยาบาล ในตัวเมืองอุดรธานีตั้งแต่เมื่อวานนี้ เพื่อตรวจร่างกายโดยหมอบอกว่าตนเองมีหัวใจเต้นเร็วผิดปกติความดันโลหิตสูงอาจทำให้ช็อกได้ควรจะนอนให้หมอรักษาแต่ตนมีภารกิจที่ต้องมาดูการทำสวนและสร้างบ้าน และขออนุญาตทางโรงพยาบาลออกมาโดยแพทย์ได้ให้ยามารับประทานนะครับ วันนี้ก็เพิ่งไปเอายาจากหมอมาอีกรอบครับยอมรับ อีกว่าเครียดจริงๆกับเรื่องนี้ส่วนกรณีเรื่องเมียไปฟ้องศาลหากมีหมายศาลมาตนเองก็จะไปตอนนี้ ได้ไปปรึกษาทนายความว่าจะทำอย่างไรเพราะตนเองก็ไม่รู้กฎหมายซึ่งอีกวันสองวันตนจะทำพินัยกรรมไว้ให้ลูกทั้งหมด เมื่อเด็กชายเกาลักลูกชายบรรลุนิติภาวะก็จะได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมด แต่หากตนเสียชีวิตก่อนทรัพย์สมบัติ จะให้พี่สาวเป็นคนจัดการมรดกนายยงยุทธกล่าว ด้านนางสาวสาวนีทองวิเศษภรรยาของนายยงยุทธเปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาตนก็เครียดไม่แพ้กัน ล้มป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ลูกก็มาป่วยด้วยอีกคนเพราะติดหวัดจากตนเอง ลูกไม่สบายร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนตนก็พลอยอดหลับอดนอน ไปด้วยตอนนี้ได้แต่รอฝ่ายกฎหมายจะติดต่อกลับมาโดย ได้นัดหมายเอาไว้ว่าวันที่ สามสิบ พย ห้าแปดนะครับ จะต้องไปขึ้นศาลอีกครั้ง แต่หากตกลงกันได้ ก็จะเร็วกว่านั้น ช่วงนี้มีเพียงญาติๆพ่อแม่พี่สาวมาช่วยปลอบพูดคุย ก็รู้สึกว่าทุกคนไม่ทอดทิ้ง ก็อบอุ่นใจทั้งๆที่ไม่สบาย ก็จะทนสู้เพื่อลูกและสิทธิของตนในฐานะภรรยา ซึ่งเป็นสิทธิที่ควรจะได้รับจากสามีนะครับ